เออ Kaputt.
Kannst aber, glaube ich, nicht reparieren.
นะ
Muss die ganze Maschine auseinandernehmen.
นะ
Schade.
ตา ตัดแต่มันทิ้งหลาย มันตุ่มๆ <laughs> โอ้ ตัดแล้วก็เอาไปทิ้ง เสียเงินนะนี่พี่น้อง เสียเงินทิ้ง <laughs> แต่ว่าอันนี้ตากแห้งไว้ทำฟืน สวัสดีค่ะพี่น้อง ลุงกับโอลิวก็ตัดไอ้ต้นแอบเปิล ขุดต้นแอบเปิลออกเนาะ เดี๋ยวเดินหนีลุงหน่อย เสียงดัง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังตรงนี้ ว่าทำไมตัดออกเนาะ แอบเปิลฉันก็ร่วงจนไม่เหลือแล้วพี่น้อง กว่าจะถึงไอ้เวลาเก็บเนี่ย ร่วงหมดต้น ไม่เหลือ <laughs> เนาะ ที่ลุงตัดออกเพราะว่า จะมาเล่าให้ฟังจ้ะ จะมาเล่าให้ฟังเนาะ <laughs> เล่าให้ฟังจ้ะ ว่าคนเยอรมันเขาจะขายที่เขาจะทำยังไงเนาะ เนี่ย คนจะเล่าพาดูลุงตัดหน่อยหนึ่งเนาะ เมื่อวานก่อนลงคลิปโอลิเวอร์กับลุงช่วยกันให้ดูจ้ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังจ้ะ แต่ว่าคลิปจะยาวเนาะ เดี๋ยวให้ดูสวนนิดนึงจ้ะ นี่เนาะ สวนเป็นแบบนี้จ้ะเนาะ ให้ดูหลายรอบแล้ว <laughs> เพราะว่าทำคลิปแต่ในสวนเนาะ มีต้นแอปเปิลหนึ่งต้นนะเนาะ ต้นแอปเปิลอันนี้ปลูกได้ประมาณ 5 ปีแล้วจ้ะ กอไผ่เนาะ กอไผ่ใหญ่มากจ้ะ ไม่เคยตัดทิ้ง <laughs> แล้วก็มี แอบเปิ้ลสองต้นเนาะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ใหม่ ปลูกต้นไม้ใหม่ ต้นผลไม้ใหม่เนาะ หลายต้น แล้วก็ต้นพรุนยุโรปขุดทิ้งต้นใหญ่แล้วก็เหลือต้นน้อยนั่นเนาะ แล้วก็แอบเปิลต้นที่ลุงกำลังตัดนั่น แล้วก็ต้นเก่าที่อุลิตัดทิ้งอีกต้นหนึ่งเคยเห็นใช่ไหมเนาะ เคยเห็นจ้ะแหละถ้าพาดูอะจ้ะ ต้นนี้ก็ตัดออกแล้วก็จะปลูกใหม่อีกสามต้นจ้ะ แล้วก็เราก็จะมาเล่าเรื่องรั้วให้ฟังเนาะ ที่ลุงตัดตรงนั้นเพราะว่าจะขายที่ตรงนี้จ้ะเนาะ ขายที่ตรงนี้ แต่ว่าฉันจะมาเล่าคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้มันยาวแล้วจ้ะ ให้ชมสวนก่อน ให้ชมก่อนว่าสวนเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ โอเค เดี๋ยวเรามาชมสวนชมแอปเปิลกันแล้ว เราก็จะไปแล้วจ้ะเนาะ ฉันก็จะไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังคลิปต่อไปเนาะ <laughs> ฉันคนยืดคนช้าจะเล่า เดี๋ยวคลิปจะยาว <laughs> เนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนาะ เน่าเนาะ จ้า สวัสดีจ้า สวยมาก สีสวยมาก